ฝันว่าจังไดมันสิเข้ากันบ่
เออ
กับทำนายฝันน่ะนะ
เออ มันสิเข้ากันบ่ มันสิถืกบ่ มันผันว่ามันบ่มีในกอง
มันมีแต่อันข้าวเกี่ยวข้าวกับข้าวสารแม่ยาย
เออ มันมีข้าว
แต่ว่าตามหลักก็ถือว่าฝันดีเด้ บางคนเขาก็ว่าตีว่าข้าวนี่
คันเฮาตีเอาก็เขา เฮาก็ฝันว่าเฮาได้ตุ้มกองข้าว เฮาก็ซื้อ 9009 ไปซั่นตั๊ว 9339 ไปซั่นเนาะ
ยายตุ้มจักกอง
สาม
ไปตากอยู่ไสเนี่ย
เขาอยู่หน้าอีปูนไปเห็น
โอ้
แล้วไปตุ้มมาไว้ก็เอามาเฮียนเจ้าของ เลยหูเมียขึ้น
โอ้ ในฝันนี่
ในฝันเนี่ย
เอามาตากเฮียนบ่ มากองเฮียนบ่ หรือตากตากพุ่น
กองไว้พุ่นล่ะ
โอ้
เลยหูเมียก่อน กองไว้สามกอง นี่กองหนึ่ง นี่กองหนึ่ง มันเป็นสามแยม
ครับ
เป็นสามกองเลยล่ะ แล้วไปเห็นอยู่หั่นเลย ป้า เขาไอ้คนมาลาดฟาดดีคือแล้วไปโยมมาไว้ เป็นเฟียงเฮาคือเฮาเขาตีเขาสนุกนี่ล่ะ
ครับ ครับ
ก็เลยมายองยองใส่กันไว้
เฮ็ดเอา ว่าเขาเจ้า เขาเจ้าบ่ร้อนจังซี่บ่
เขาเจ้าบ่ร้อน เฮาเลยไปพ้อ เฮาเลยอยากได้
ครับ ครับ
มาตุ้มไว้กองนี่กองนั้นเลยเมียก่อนเนาะ กูฝันจังซี่ แต่เก่ากูฝันบ่คิวเด้มื้อนั้น กูโดนเด้ กูฝันบ่จื่อบ่ได้ วันนี้กูเลยจื่อได้ กูเลยว่า มันสิบ่ออก 9009 บ่ กับ 9 99 93 39 นี่ล่ะ
93
เนี่ยที่ว่านี่ล่ะ
ยายกองเข้าไปสามกองเนาะ วันนี้ได้เข้ามาแล้ว เริ่มมาไว้เฮียนบ่ ในฝันนี่
บ่ทันเอามาไว้หูเมียก่อน
โอ้ แสดงว่าก็สิเป็นเกี่ยวข้าวเนาะ บ่แม่นเกี่ยวบ้านเลขที่เนาะ
เออ
เมียก็มัก 90 93 เนาะแม่เนาะ
เออ
ในทำนายฝันบ่มีนะครับ พอดีคุณแม่ เรามาหาเบิ่ง
เราไปจังซั่นล่ะ มันหาเบิ่ง
ลองตีซอยกันเดาเด้อนะครับ
กูตีไว้แล้ว มีแต่สิซื้อ
มีแต่สิซื้อเด้อ
เออ
เอาตามคุณยายเลยบัดนี้ เอาเด็ดๆ โลดเด้อ วันนี้แม่เอ้ย ตั้งให้เอฟซีโชคมานโลดเด้อ
มาเอ้ย
มันช่วงเขามันก็เขาดีพอแล้วนะครับ
ช่วงนั้นเขาตลอดเลยล่ะ
ช่วงนี้ก็สิเป็นว่า
มาตลอดเลย อันครูนั่น เจ้าลูกสาวเขาเป็นครูพร้อมเลย
ช่วงนี้ก็สิห่างๆ
มานำแม่
แล้วแม่เนาะ จำบ่ค่อยได้
จำบ่ค่อยได้ เพราะจำได้เมื่อคืนวานนี่ล่ะเมื่อสิไปอัน
จำแม่น
ไปหาหลวงพ่อหยังก็
ปู่ศิลา
ปู่ศิลานี่ล่ะ
ไปไปแม่ ไปไป
ไปแล้วมาแล้ว แล้วฝัน
ว้าย
นั่นแหล้ว
สิเว้าฟังเด้อ
ฝัน
อันซุ่มอันหน้าอัน
บ่เคยไปจักเทื่อ
น้าแก้วเพิ่นไปไหว้ปู่ศิลามาก็ถืกเลข ถืกมาตลอดเด้อ พัดไปไหว้ มีแม่ค้าผู้หนึ่งเขาเจ้าไปปู่ศิลามา ถืก 15 งวดซ้อน แต่ว่ามื้อเช้าไปถามแล้ว เขาเจ้าว่าท่าน เขาเจ้าท่านเว้าให้ฟังว่าซั่น เพราะว่าแม่ค้าบ้านเฮาเขาเจ้าไปตลาดใหญ่แม่ ไปโฮมกัน ไปพ้อกันแหม
เออ เออ
ก็เลยถามกัน ถามยายน่ะเลยบอกฟังว่าเราไปไหว้ปู่ศิลามา ถืก 15 งวดแล้ว งวดนี้ ก็เลยลองไปถามเขาเจ้ามื้อเช้าน่ะ เขาเจ้าว่าท่านได้ เขาเจ้าท่านบอกสู่ฟัง
เพิ่นได้อยู่ เพิ่นมาเว้าน่ะ ถ้าเพิ่นสิบอกเพิ่นก็ว่ามาเว้าให้ฟังนี่ยังบ่ถือนำเพิ่นน่ะ
ว่าอันไปไหว้ปู่ศิลามานี่แหม ยายไปไหว้มาแล้วบ่
เมื่อบักชัดมาน่ะ อ๋อ เมื่อวันศุกร์
เออ เห็นแวบๆ อยู่
เออ
ยายได้ไปนำหลาน
เขาคุ้มไปเว้ย กูว่า โอ้ กูเมียกูคือบ่เคยไปขึ้นภูขึ้นผาขึ้น ไกลๆ ซั่น ไปฮอด อธิษฐานว่าอย่าเจ็บอย่าเป็นเด้อ ลูกหลานอยากมาเพิ่งพาอาศัยน้ำจิตน้ำใจหลวงปู่ ก็ว่าจั่งซี้ อย่าให้ล้าให้เมื่อยเด้อ
ครับ
ไปสองหม่องสามหม่องยังบ่เมื่อย มาฮอดยังเป็นแข็งแกแดอยู่ฮอดบ่แม่ กู
แม่นอีหลี
กูสิได้หั่น
บารมีปู่แฮงดีเด้แม่
กูคือบ่เห็นเพิ่นดอก เพิ่นบ่ออกมาเพิ่นเมื่อย
โอ้ย พ่อเพิ่นยากอยู่ดอก แต่ว่าสังเกตแล้วผู้ใดไปไหว้ปู่ได้โชคเบิดสุคน
อีหนึ่งมาคุ้มขายกูไหม
โอ้ย เอาได้แม่
455 มันคุ้มกู
เด้ นี่ล่ะ อันนั้นแม่ฝากเปิดแม่ อีแม่ฝากเปิดนี่แม่ พี่น้องวันนี้อย่าพลาดเด้อครับเด้อ แม่กสินไปไหว้ปู่ศิลามา มาฝันดี ว่าได้กองข้าวสามกองครับ อยู่นาแม่บน เอ้า แม่บนแม่ปนติ
เออ ปนจันดีนี่ล่ะ
มันจะว่าเลขบนด้วยติ
เอาบนกับทั้งบนทั้งล่างนี่กูซื้อตัวละ
เนาะว้าย
10 บาท
ก็บ่แน่เด้ เป็นจังซั่นน่ะ
3003 9 9009
ยา 30 นำบ่ ตา 30 นำบ่ โอ้
เออ มันก็สามกองเนาะ
เออ 30 นำเนาะ กันพลาดเนาะ
เอาซ้ำนั่นล่ะ
ซ้ำนี่เนาะแม่เนาะ
นี่ล่ะจังบ่หลาย
ซื้อนำอีแม่เด้อพี่น้องวันนี้ ผู้ใดไปไหว้ปู่ศิลาก็มีโชคสุคนอยู่ตามสังเกตมา ก็บ่แน่นะครับงวดนี้หมอรวยก็เลยมาลงให้พี่น้องมีหามีโชคเนาะ
ฝันจื่อบ่ได้จักเทื่อในปี ครับ มันจะฝันได้ จื่อได้มื้อคืนมื้อเขาสัตว์มาพาแม่ไปไหว้ แล้วลูกเมียขึ้น
ก็บางทีก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อนะครับ อันนี้จับจูดเด้อครับ อีคุณแม่เราก็ว่ามาเบิ่งเท่าได้ฝันนำซื่อเด้อ หมอรวยจับจูดเอาเด้อเนี่ย
เว้าให้กันเลย
<laughs> ก็เลยอธิษฐานว่าติดปะติดปะต่อปานใดเนาะ
เออ ปะติดปะต่อนี่
นะครับ เพราะว่าบางทีคุณแม่เพิ่นก็อยากอายกล้องนะ ที่เพิ่นก็ว่าเพิ่นบอกดูแล้วบ่ถือ เพิ่นก็อยากอายนะครับ
อายเนาะ แต่กี้มันถือดูเนาะ ตอนนอดตอนป๊บ
อันนี้เพิ่นก็ตั้งว่าสิบ่บอกหมอรวยเด้อเนี่ย หมอรวยสอบไปสอบมาเพิ่นก็เลยได้ให้นะครับเนาะ เอาก็สิเป็นโชคของพี่น้องเอฟซีล่ะครับผม เพราะว่าสังเกตแล้วผู้ใดไปไหว้ปู่ศิลาก็มักจะมีโชคสุคนนะครับ บางคนไปไหว้มาถืกสามงวดสี่งวดก็มี บางคนถืกเป็นปีก็มีนะครับ แม่ค้าทางอื่นได้ยินข่าวว่า 15 งวดแต่พัดไปไหว้ปู่มานะครับ ไปถามให้แล้วเด้อนะครับ ท่านใดเด้อแนวทางของแม่ค้า 15 งวดนะครับ
ว่าเพิ่นจะได้
เพิ่นบ่แม่นคนบ้านนี้แม่ยาย เพิ่นเป็นคนนี่แม่นทางเชียงยืนพุ่นล่ะ
ติ
แต่ว่าแม่ค้าบ้านเฮาน่ะไปซื้อของเพิ่น แล้วก็เคยเว้ากันแล้วได้จักนำเขาเจ้าจังซี่นะ เขาเจ้าเลยเว้าให้ฟัง ว่าตะพัดไหว้ปู่มาถืกเลข 15 งวดแล้ว
โอ้
แต่ว่าทันได้ดอก วันนี้แม่กสินนี่ล่ะสิถืก 30 งวด ไปไหว้ปู่ศิลามาแล้ว
สาธุโมทนา
สาธุนะแม่เนาะ เอาละพี่น้องเด้อ อย่าพลาด
ขอพรนำเพิ่นล่ะ บ่เจ็บบ่ปวด บ่ให้เป็นหยังเด้อ มาฮอด อันผู้เพิ่นมีชีวิตชีวา รักษาลูกรักษาหลานบ้านเมืองกาฬสินธุ์นี่ล่ะ
ครับผม เขาสามกองเนาะแม่เนาะ
มันคันแม่นถือก็สิซื้อน้อยๆ แล้วกูซื้อ 10 บาท
ของมันใหญ่มาแม่
เออ ของเอาปอเอแปง ตุ้มไว้
ของปอเอแปงเนาะ
กวาดไว้ข้างนี้ กวาดไว้ข้างนั้น นั่นเป็นสามกอง ก็เลยซื้อ 3003 กับ 9009 นี่ล่ะ
กับ 93 เนาะ
เท่านี้ล่ะ ก็ซื้อขึ้นซื้อลงเอา
ครับผม
ถ้ามีก็มันก็สิซื้ออยู่ดอกเนาะ
ถืกๆ แม่ ผมมักนำอยู่มื้อนี้
ที่เลขสามตัวมันซื้อตัวใดล่ะ 163
เลขสามตัวแม่ 163 193 เด้อนะครับ 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน อันนี้เลขสาม
มึงไปเบิ่งเราบ้านเลขที่สมไป
เบิ่งแล้วก็ 193 139 นี่แหละ
ฮะ
ก็ 139 นี่แหละ
เออ คือมาตรงกัน
ว่าแต่ก็สิเขียน 193 ให้เด้
<laughs>
เฮ้ย ตัวเดียวกันนะ เออ โอ้ ผมบอกให้แม่ฟังแล้วเนาะ
อันไหน
ว่าเรื่องผม รถผมไหลไปชนบ้านแม่
เว้าอยู่ เจ้ากลัวมันคือบ่ไปถามเลขบ้านเขา กูว่าสิมาถามเบิ่งเลขบ้านนำ
ก็ยังว่าพ่อแม่ว่า 93 นั่นแหละ แล้วขึ้นมักนำมาลาดเลยไง
193 อะ มันมีต้นมัน
เอาแม่นี่
แค่สองตัวมึงได้สามบ่
บ่ แม่ว่าเลขสามตัวแม่ซื้อ 163 แม่ มันก็เลยว่า 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน เพิ่นพอดีเข้ากับเลขบ้านแม่สมแม่ บ้านแม่สม 139 นะครับ หมอรวยก็บ่ได้เอาความฝันหมอรวยใส่ให้เด้อนะครับ นี่คือเลขแม่เล่า เพราะเราตี เราซื้อสามตัว 163 หมอรวยเลยว่า 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน พอดีมันเข้ากับเลขบ้านแม่สมที่หมอรวยฝันเกี่ยว คือ 139 นะครับ ก็เอาตามคุณแม่นี่แหละ มันเลขมันเข้ากันโดยบังเอิญเด้อพี่น้อง อันนี้เพิ่นฝันพ่อเพิ่นนะครับ ฝันว่าตุ้มข้าวสามกองนะครับ คุณแม่เลยตี 90 93 930 นะครับ สามตัวเนี่ยมันซื้อ 163 เด้อ
339 ก็ได้เด้เนาะ
ฮะ
339 ก็ได้เด้เนาะ มีบ่
กับบ่เนี่ยยายเดี๋ยวแต่มักเนาะ
เออ เจ้าก็สิเอาก็ได้
นะครับ เดี๋ยวต้องสิมักเนาะยายเนาะ
เออ
เอาคุณยายนะครับ ยายเราปวดเอว
ของอีสม ของอีสมมันหนึ่ง นี่
ยายนะ เออ
163
193
193
ของยายสนเรียกว่าเลขที่ 139 ข้อยเห็นว่ายายเขียน 163 ยายซื้อน่ะ ข้อยก็เลยเอา 6 เปลี่ยนเป็น 9 ให้นะ เพราะมันเป็นตัวเดียวกันเนาะ
169 193
ครับ
มันก็เป็นตัวเดียวกันกับกูฝันนี่
แม่นว่ามันเป็นเลข
สามกองเนาะ ครับ กองกับเก้าแม่นบ่ล่ะ
ครับ
สามกองเก้า ข้าวกับเก้า ข้าวสามกองก็เลยซื้อ 93 ไว้
แม่นครับ คุณยายก็ซื้อตามนั้นบ่แม่
เออ กูคิดว่ากูสิซื้อเท่านี้ล่ะเลข
แต่ว่าซื้อตัวละ 10 บาท
เลขล่างซื้อตัวละ 20 บาท คูณ 10 อยู่ เลขบนห้ามบ่ขึ้น มันอยู่ล่างนี่
ครับ
มันอยู่งานหน้าเนาะ เออ อยู่สูงคืออยู่เหล่าเฮา
แม่นบ่ มันเป็นหน้าแม่บนเด้
ซื้อที่ไว้เองสลาบนล่างกับปลา
ครับ ครับโอ้ ฝันดีอีแม่เอ้ย เจี๊ยบอีแม่มาหาตัวนี้ ก็ว่าสิไปถามอยู่ดอก คาดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
กูมาคือเว้าว่ากูอยากไล่มันอย่างนี้เย้า กูว่าแต่กูย่างมามันเสียงผู้ใดเว้า
ไปว่าสิไปนำใด ข้อยคาดจะตัดคลิปอยู่ ข้อยก็จอบเด้อเด้ อีแม่ว่างบ่เนาะ ลูกหลานหนีไปเนาะ
เอาเมียเจ้าว่านี่
เขาชวนไปแต่แม่ ไปจนฮอดนี่แล้วแม่เนาะ
กูเมียกู เขาผู้ใดก็ชวนกู กูบ่ไปจักหม่อง มีงวดนี้บักชัดมา มาไปเปิดหูเปิดตา แต่แม่มาจังมาสามขอมันแล้วซั่น มาสามแล้วว่านมันก็เลยเมียอบก้อนก็เลยเมียว่าน มันไป ไป ไป บ่ไปบ่ได้เด้ คันมาไปเที่ยวมาไปโลด บ่เป็นหยังดอก ก็เลยเทิงนบเทิงไหว้ฮอดเพิ่นเด้อ หลวง
ฮอดปู่อีหลี
ฮอดปู่อีหลี ขึ้นไปพุ้นก็บ่เมีย ลงมาก็บ่เมีย บ่มีผู้จับ แล่นลงลงลงมา ไปฮอดพุ้น ไดโนเสาร์พุ้นแหม ไดโนเสาร์ เออ ไปฮอดพุ้นแหม สูงสูงแม่ใหญ่หนึ่ง
บารมีปู่คุ้มครองเนาะ
บาดนี้ เอ้า แม่ใหญ่นี่คือเฒ่ากว่าเฮา เพิ่นคือขึ้นย่องๆ ได้ ซั่นว่า หมู่เจ้าว่าภาวนาให้ขึ้นได้เนาะหมู่เจ้าซื่อๆ
แม่นๆ
กับภาวนา อธิษฐานเอา ก็ว่าจั่งซี้
มีคำปากคำเว้าด้วยแม่
เออ อธิษฐานฮอดเสียงเด้อ 10 พรรษาหามันลือ อยากเห็นพ่อ อยากเห็นปู่ ก็เลยขึ้นไปกลับลงมา ขึ้นไปฮอดเจ้าพ่อบ่ว่าเพิ่นละมองมันสุดใจเพิ่นพุ่นละ
ครับ
เห็นป่าหน่อไม้หน่อหยังไปหมด
ก็ตามนี้เด้อครับ ในทางแม่กสินในวันนี้ สรุปนะครับ ว่าเพิ่นฝันว่า ได้ไปเอาข้าวต้มตุ้มข้าวนาแม่บนนะครับ สามกองนะ เพิ่นก็ตี 90 93 30 นะครับ เลขสามตัวนี่เพิ่นตี 16 163 นะครับ หมอรวยก็กลับหัวเลข 9 กับเลข 6 ให้นะครับ เป็น 193 นำเด้อ ขอให้โชคให้หมานนำแม่กสินในวันนี้ บารมีปู่ศิลาก็สิมีโชคอยู่ดอก ผู้ใดไปไหว้
บาดนี้เลยไปหาเบิ่งในอยู่ในกินยางไป ไปซื้อข้าวต้มของเรานี่นี่ก็บ่ขายเนาะ ของเขาบ่อึดเนาะ
ครับ
ขายอันนั้นเลขแม่ โอ้ย แม่บ่มีเงินเลยล่ะ แม่บ่ได้เงินมานำ ลืมฝากนำลูก ซั่น เอาแม่ ซั่น โอ้ย เอาแม่ก็บ่มีเงินดอก เจ้าคุ้มให้แม่เอาทองว่า แล้วว่าอัน 455 ว่า เลขสามตัว 45 โอ้ย คือบ่อยากได้ ฉันว่าบ่เอาก็ได้ดอก